بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้วิชาฟิกนะครับเราเจอกันนะในช่วงท้ายๆของเทอม ที่2นะครับซึ่งการเรียนใน ครั้งหลังๆเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับไม่เจอกันในห้องนั้นตั้งใจนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่ส่งเรื่องเรียนออนไลน์ไปแล้วเนี่ยนักเรียนไม่ได้ตั้งใจเวลาสอบคะแนนก็จะได้น้อยนะ มาดูกันครับวันนี้ เรา เรียนในเรื่องของรุกนอิสลามครับซึ่งมีอยู่5ประการวันนี้เราจะเรียนในข้อที่5นักเรียนข้อที่5จำของเก่าได้ไหมครับอาร์กานุลอิสลามีคอมสตุนจำได้ไหม รุกนอิสลามนั้นมีอยู่5ประการนะประการที่1ก็คือกล่าว คำปฏิญาณตนนะเราจำเป็นต้องกล่าว2คำปฏิญาณตนนะยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ายืนยันว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลผู้ที่กล่าวคำปฏิญาณตน ศาสนาจะตัดสินเขาว่าเป็นมุสลิมนะมุสลิมก็จะเป็นพี่น้องของเรานะในด้านร่วมศาสนาอันนี้คือรุกนอิสลามข้อที่1ครับนะในข้อที่1ที่นะจะมา ประกันว่าเราครับจะได้รับสวรรค์เนื่องจากความเป็นมุสลิมของเราแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ประกอบอิบาดัตที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดเอาไว้อันที่สองครับ เรื่องของการ ละหมาดฟัรดู5เวลานะซึ่งมีละหมาดซุบฮี ช่วงแรกของตอนเช้า2รอกาตช่วงแรกของตอนเช้าดูรี4รอกาตเวลากลางวันอัสรี4รอกาตเวลาตอนเย็นมักริบ3รอกาตช่วงแรกของกลางคืนอีชา4รอกาตเวลากลางคืนละหมาดวันกับคืน5เวลา17รอกาตละหมาดก็คือการเริ่มต้นด้วยตักบีรอตุนอิรอมอัลลอฮุอักบัร จบลงด้วยการให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมนี่คือ สิ่งที่ต้องปฏิบัติจำเป็นต้องปฏิบัติทุกวันครับนะสำหรับคนที่เป็นมุสลิมปฏิบัติทุกวัน5เวลาวันกับคืน5เวลาละหมาดที่ถูกประทานมาในคืนอิสเราะห์เมรอดนะครับ อันที่3ครับ ทุกคนอิสลามข้อที่3นะเลข3ก็คือการจ่ายซะกาตคนรวยที่เป็นมุสลิมให้คนจนที่เป็นมุสลิมนะจำให้ดีอันที่4ครับ เรื่องที่ผ่านมาเรื่องของการถือศีลอดเราถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอนนะถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอนนะโดยถือศีลอดตั้งแต่กลางวันนะตั้งแต่ช่วงแรกของตอนเช้าไปจนถึงช่วงแรกของกลางคืนนั่นหมายถึงเวลาซุบฮี นะซุบฮีจนถึงเวลา มักเร็บนะ จำไม่ดีซุบฮีจนถึงมักเร็บนะช่วงระหว่างวันเนี้ยตรงกลางเนี่ยครับก็เป็นช่วงที่เราต้องหยุดตัวเองจากบรรดาประการที่ทำให้เสียศีลอดโดยเฉพาะพวกเราคือเรื่องของการกินและการดื่มนะการกินและการดื่มสำหรับเด็กๆเนี่ยครับนะตอนนี้วันนี้ที่เราจะเรียนคือเรื่องที่5รุกอิสลามข้อที่5นะ รุกอิสลามข้อสุดท้ายเลยคือเรื่องของการปฏิบัติฮัจญ์ ปฏิบัติฮัจญ์รู้จักก่อนฮัจญ์คืออะไรครับฮัจญ์คือการมุ่งสู่บัยตุลลอฮ์ เพื่อประกอบอิบาดัตที่กำหนดด้วยเงื่อนไข ที่แน่นอนนะ กำหนดอิบาดัตนี้กำหนดเงื่อนไขครับนะ กำหนดเงื่อนไข ว่า จะต้องมีลักษณะนั้นลักษณะนี้นะครับ ทำในเดือนนี้เพียงอย่างเดียวนะซึ่งอันนี้เราจะว่ากันมาในบทเรียนนะครับเดี๋ยวจะเติมเข้าใส่ในบทเรียนนะฮะ ดูอันต่อไปครับ ส่วนหนึ่งจากการปฏิบัติในการทำฮัจญ์นักเรียนเห็นรูปนะครับรูปในหนังสือของนักเรียนเนี่ยแหละครับนะในหน้าที่ 44 บทที่ 9 ครับหน้าที่ 44 บทที่ 9นะเปิดไปเลยครับหน้า 44 บทที่ 9 บท 9 นะ ในบทที่ 9 ครับผมจะพูดถึงการทำฮัจญ์นะ เมื่อกี้บอกแล้วฮัจญ์คืออะไรให้การมุ่งสู่บัยตุลลอฮ์เพื่อประกอบอิบาดัตที่กำหนดด้วยเงื่อนไขที่แน่นอนนะซึ่ง อันนี้จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับนะแต่ให้รู้ว่าฮัจญ์เนี่ยเราจะไปทำที่นคร มักกะฮ์นะ ซึ่งในรูปนี้ครับมีเป็นรูปของการปฏิบัตินะส่วนหนึ่งของการทำฮัจญ์แล้วก็ ส่วนหนึ่งเป็นการปฏิบัติที่เกิดขึ้นในเดือนซุลฮิจญะห์นะ อย่างเช่นอันนี้ครับรูปแรกรูปที่1นักเรียนดูนักเรียนเขียนตามได้นะครับรูปที่1รูปนี้เขาเรียกว่าการตอ วาฟ ตอวาฟ ตอวาฟก็คือ การเดิน วนรอบกาบะห์7 รอบนะเป็นหนึ่งจากการปฏิบัติ ในการทำฮัจญ์นะเป็นรูกลของการทำฮัจญ์สิ่งที่จำเป็นต้องปฏิบัติในการทำฮัจญ์นะถ้าไปทำฮัจญ์เราต้องปฏิบัติ อิบาดัตนี้ ทุกคนถึงจะถือว่าปฏิบัติฮัจญ์สมบูรณ์นะครับดูรูปที่2เห็นเขาถืออะไรไว้เนี่ยเขาถืออะไรขว้างกันครับเขาเรียกว่าการขว้าง เสาหิน ขว้าง เสาหิน นักเรียนเขียนได้เลยนะเอาสอเขียนตามคุณครูไปเลยนะครับคุณครูใช้เมาส์เขียนดูจะ ขยับยากนิดนึงขว้างเสา หิน วางเสาหินนะ เป็นหนึ่งจากฟัรดูฮัจญ์ครับ เป็นเรื่องของการทำฮัจญ์เช่นกัน ในฝั่งทางซ้าย 1 กับ 2 เนี่ยครับ เป็นเรื่องของการทำฮัจญ์ ส่วนฝั่งทางขวาครับ เนี่ย ฝั่งทางขวาเนี่ยครับ อันนี้เขียนไป 10 ซุลฮิจญะห์ ซุลฮิจญะห์ โอ้ย ซุลฮิจญะห์คือการละหมาดอีดครับ อีด อีดินอัดดะฮา อีดอัดดะฮานะ ผมเขียนอัดดะฮานะครับ อีดอัดดะฮานะ เป็นวันอีดใน 1 ปีครับ เรามีการละหมาดอีดอยู่ 2 ครั้ง หนึ่งคืออีดอีดิลฟิตรีนะ ซึ่งเกิดหลังจากหมดเดือนรอมฎอนหรือวันที่ 1 เดือนชาวาลนะ อีดอีดิลฟิตรี ส่วนวันที่ 10 ซุลฮิจญะห์ครับ เป็นการกำหนดให้ <coughs> มีการละหมาดอีดเช่นกัน เราเรียกว่าอีดอีดิลอัดฮา หรือว่าอีดใหญ่นะ รูปล่างครับ รูปที่ 4 นะ รูปที่ 4 นะครับ รูปที่ 4 ก็คือเชือดกุรบาน เชือดกุรบาน เห็นไหม นักเรียนเห็นรูปไหมครับ การเชือดกุรบานกำหนดขึ้นมาในเดือน ให้ปฏิบัติอยู่ในเดือนซุลฮิจญะห์นะ ในเดือนซุลฮิจญะห์ สังเกตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับนะ อยู่ในเดือนซุลฮิจญะห์ทั้งสิ้น โดยฝั่งข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ย เป็นเรื่องของการปฏิบัติในการทำฮัจญ์ ส่วน 3 กับ 4 ครับนะ เป็นเรื่องของการกระทำในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ให้ดูแค่ตรงนี้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีคำถามถามว่าข้อใดคือการปฏิบัติในการทำฮัจญ์ กอไก่ ตอวาฟ ขอไข่ หยุดการกินการดื่ม คอควาย กล่าวตักบีเราะตุลอิหรอมนะ การตะวัด คำตอบก็คือข้อกอไก่คือการตะวาฟเป็นต้นนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ครับ